สวัสดีค่ะ วันนี้จีน่าจะมา swatch ลิปสัญชาติเกาหลีค่ะ ชื่อว่า นามิ่ง ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะ swatch กันทั้งหมด สี่ สีนะคะ ซึ่งก็มีสีไล่ไปเลยนะคะ ก็คือสี Poppy Snap Pink Cheeky Smoky Brick ค่ะ เริ่มค่ะ อืม คุณผู้ชมคะ ชอบอ่ะ จีน่าชอบนะ แล้วมันเป็นแดงแบบ warm tone ด้วย ซึ่งเขาก็เข้ากับผิวของคนไทยส่วนใหญ่ ชอบชอบชอบผ่าน อ่ะดูใกล้ อย่าเลย น่ากลัว ดูไกลๆดีกว่า อืม อืม Snap Pink จะสีออกประมาณแบบไปทางแบบ Shocking Pink นิดนึง ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสีโทนเย็น เหมาะกับคนที่แบบผิวขาวออกชมพู หรือว่าคนที่ผิวแทนออกแดงๆนะคะ แล้วก็
นี่จีน่าเลยต้องเปลี่ยนแบบสี blush on เลยให้มันเป็นสีออกแบบเออแบบแดงออกไปทางแบบประกายม่วงนิดนึง สีตาก็ต้องแบบสีเปลี่ยน glitter ให้เป็นสีจากสีทองเป็นสีเงิน เพื่อให้มันมีความแบบ cool tone อะ
Shocking Pink แบบเรี่ยราดไปหมดเลย ชอบนะ ชอบชอบ โอ้ คุณผู้ชม อันนี้ก็แบบ โอ้ แดงตะโกนไปไหมเออสี Cheeky เนี่ย มันจะเป็นสีแดงออกไปทางแบบค่อนข้าง neutral นิดนึง ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่าง warm กับ cool นะคะ ก็ อย่างที่เห็นน่ะ อืม ถ้าวันไหนที่คุณมีประชุม ทาสี Cheeky ไปเลยค่ะ คมทุกคนเลยค่ะ อืม คุณผู้ชม
จีน่าอยากจะกรี๊ดชอบชอบสีนี้มาก
Smoky Brick เนี่ย มันเป็นสีที่แบบออกเป็นแบบแดงน้ำตาลนิดนึง เหมือนสีอิฐอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ผิวไม่ได้ขาวมากเนี่ย ผิวแบบจีน่าเลย ผิวแบบขาวเหลือง ผิวแทน ผิวสีน้ำผึ้งอะค่ะ คนที่ไม่ได้ผิวขาวอะเออ อันเนี้ยแบบได้ได้ได้จริง สังเกต keyword ง่ายๆเลยคำว่า brick มันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแบบ warm tone นะคะ เหมือนแบบฤดู autumn อะค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ ที่เลือก swatch เอ่อ ลิปนามิ่งเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นลิปที่แบบว่าจีน่ารู้สึกว่าโทนสีอ่ะ มันเป็นโทนสีที่แบบเกาหลีจริงๆ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเกาหลีหรอก มัน มันเป็นเกาหลีจริงๆนะ แล้วมันก็ made in Korea ไง แล้วที่สำคัญก็คือถ้าดูคลิป at คลิกมุมบนขวามือนะคะ ถ้าดูคลิปเนี้ยจีน่าจะบอกว่าลิปนามิ่งอ่ะทน ทนมากเลยนะ ทนจริงๆ เพราะว่าจกส้มตำเอยจกเออไก่ย่าง จกของมันต่างๆนานาเอยก็มันก็ไม่หลุดนะ ไม่หลุดจริงๆนะ วันนั้นไปกินกับที่บ้านรู้สึกว่าแบบ เออมันแน่นเว้ย สมควรที่จะจับมันมารีวิวจริงๆ เนื้อของมันจะเป็นแบบเอ่อ soft matte นะคะ ก็คือเกลี่ยง่ายติดทนนะคะ อืม พิกัดก็มีใน Shopee เป็นชื่อร้านว่า นามิ่ง Thailand เลยนะ คือเวลากดสั่งคือมัน ship มาจากเกาหลีเลยนะ มันไม่ได้เป็นตัวแทนขายในไทยนะ มัน ship มาจากเกาหลีเลยนะ คือราคาใน Shopee อ่ะมันอาจจะบอกราคาไว้แบบค่อนข้างสูงนิดนึง ก็คือประมาณเหมือนจะเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ แต่มันจะมีช่วงที่แบบช่วงลดหรือ หรือช่วงแบบ เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหลือแท่งละประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาท ซึ่งคือแบบ ก็ต้อง ก็ต้องกดใส่ตะกร้าไว้หรือเปล่า สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทอะเออ จีน่าก็เลยจัดมาสี่แท่งเลย อืม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ